ปั๊บเช็คหนึ่งสองตึ๊บ สวัสดีจ้านะยินดีต้อนรับทุกคนเช่นเคยนะครับ สวัสดีวันอากาศหนาว <laughs> ใส่หมวกสีส้มเหมือนไปยืมหลวงพี่มานะ <laughs> เออไปขโมยหมวกพระวัดไหนมาก็ไม่รู้เรานี่คุมโทนเหลือเกินนะอ้าวยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับกับเข้าสู่ ต้องใช้คำว่าสุดสัปดาห์เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเรามาจัดกันไปครับ ฟุตบอลยุโรปช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ก็โอ้ <coughs> ใช้คำว่ามีทุกอารมณ์นะ แต่ก็ผ่านไปแล้วคราวนี้กลับมาเป็นบอลลีกในประเทศคราวนี้ก็อีกอารมณ์หนึ่งนะ เดี๋ยวมาดูว่าความพร้อมของทั้งพรีเมียร์ลีกเอง และอยากจะบอกว่าพรีเมียร์ลีกอุตส่าห์กลับมาเตะเสาร์อาทิตย์ยังซอดแจ้งกว่าเดิม <laughs> ซอดแจ้งกว่าเดิมครับ เดี๋ยวดูครับว่าวันนี้มีคู่ไหนบ้างนะครับ จัดกันไปเช่นเคยครับผม โปรดีจัดไปครับสำหรับสาวกสาย YouTube Premium ครับ โปรโมชั่นดีๆช่วงนี้นะครับ เริ่มต้นเพียง สิบสี่ บาท หรือรายเดือนเพียง ห้าสิบเก้า บาทนะ มีทั้ง YouTube แล้วก็ Netflix นะครับ ฐานลูกค้ามีมากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน คนครับ และที่สำคัญมีการต่ออายุการใช้งานแบบอัตโนมัติ สามารถรับชมได้ทั้งโทรศัพท์มือถือ หรือแม้กระทั่งทีวีครับ ลูกค้าคนไหนสนใจสามารถแอดไลน์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอมาได้เลยนะครับผม เอาละครับกลับมาเช่นเคยครับ ก่อนดูตารางวันนี้เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนกันหน่อยดีกว่าครับ แต่ละลีกก็ ใช้คำว่ามีเตะอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะ เอาของฝรั่งเศสนี่พลิกล็อกสุดๆครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทีมนี้นี่ขึ้นชื่อว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่ต่อกรเขาเรียกว่าอะไรกับปารีสแซงต์แชร์แมงในการลุ้นแชมป์ของลีกเอิงฝรั่งเศสกลายเป็นว่าเมื่อคืนครับ โอลิมปิกมาร์เซยครับโหแฟนบอลชาวไทยบอกเกิดอะไรขึ้นครับนี่มาร์เซยโดนคาบ้านนะโดนโอแชร์กดไป สามหนึ่ง ครับ เออฟอร์มการเล่นของลูกพี่แกเริ่มสวิงครับส่วนของทางบุนเดสลีกาเยอรมนียูเนียนเบอร์ลินกับไฟบวกเสมอกันแบบสมานฉันท์ ศูนย์ศูนย์ นานๆที่จะเห็นนะฟุตบอลเยอรมนีเสมอ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ลาลิก้าสเปนเป็นราสพามัสครับทีมเยือนเอาชนะทางราโยบายากโนไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็มีของอิตาลีเนาะเอมโปเรเรเช่เมื่อวานนี้เสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ ฟุตบอลค่อนข้างตึงแล้วก็ออกทีมเยือนซะส่วนใหญ่ส่วนของค่ำคืนนี้เองมีหลายคู่ที่น่าสนใจคู่บรรยายสดของเราตอนนี้เนี่ยจะสองจิตสองใจนะเพราะว่าพอกลางสัปดาห์มันเตะยาวอ่ะถูกไหมบอลลีกมันเลยเลื่อนเพราะมันเป็นหน้าหนาวครับคู่แรกนี้เตะสี่ทุ่มคู่สองเที่ยงคืนครึ่งส่วนคู่สามตีสามยังคิดอยู่ว่าแบบเอ้ยคือถ้าถ้าบรรยายสดคู่เที่ยงคืนครึ่งกับคู่ตีสามซึ่งมันเป็นสองคู่ใหญ่เนี่ยก็ต้องนอนกันก่อนนะครับถือว่า <laughs> เออไม่เข้าใจอ้าวเรามาดูตารางของวันนี้กันหน่อยดีกว่าครับเอาตั้งแต่คู่แรกที่เป็นคู่บรรยายสดกันเลยก็ได้ครับของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับไปเยือนไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะซึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็ต้องใช้คำว่าในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ คือเรือรั่ว <laughs> และเรือรั่วแบบรั่วแบบพุนเลยครับพระป่าคว่ำกันเลยทีเดียวครับเพราะว่าเขาเองเนี่ยไปพ่ายแพ้ให้กับทาง Sporting Lisbon ในเกมของ ยูฟ่า Champions League ไปแบบเสียผู้เสียคนเหมือนกันนะครับ สี่ ประตูต่อหนึ่งนัดนี้กลับมาเล่นกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเองก็เล่นเกมเยือนด้วยครับไปเยือนทีมแก่งอย่างไบรตันเองซึ่งเอาจริงๆถ้าถ้าเอาฟอร์มการเล่นปกติเลยนะถ้าเอาแบบปกติไม่เอาฟอร์มการเล่นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าถ้าด้วย head to head ที่เจอกันเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมันเหนือบ่ากว่าไบรตันแบบเบ็ดเสร็จอยู่แล้วพวกเขาเองมีสถิติที่เหนือกว่าไบรตันรูปเกมดีกว่าจำนวนการยิงประตูดีกว่าทุกสิ่งทุกอย่างดีกว่าหมดและก็ข้อดีอย่างหนึ่งของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นคือการกลับมาของทางเควินเดอบรอยอ่า เควินเดอบรอยเองนัดที่เจอกับ Sporting Lisbon เนี่ยได้ลงมายืดเส้นยืดสายในช่วงท้ายเกมไม่กี่นาทีก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเพราะว่าไม่มีโรดี้มี เค บี ก็ยังดีนะต้องใช้คำว่าอย่างนี้เลยตารางคะแนนของทางพรีเมียร์ลีกณเวลานี้เองเนี่ยซิตี้เองพวกเขาเตะสิบนัดมียี่สิบสามคะแนนอยู่อันดับสองถ้าชนะเขาจะแซงลิเวอร์พูลขึ้นไปหนึ่งคะแนนแต่ลิเวอร์เตะต่อ <laughs> ลิเวอร์เปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่านะครับความพร้อมของทั้งสองทีมเองก็ต้องยอมรับว่าถ้าเอาความพร้อมเรื่องปัญหาอาการบาดเจ็บเนี่ยของทางอ่าไบรตันเจ้าบ้านเองเนี่ยอาการบาดเจ็บก็แทบจะไม่ได้มีผลมากนะครับจะมีแค่ทางเลวิสดังที่เป็นเซนเตอร์ตัวหลักแต่ในช่วงหลังอีกอร์ยืนคู่กับวานเฮกกี้ได้ค่อนข้างดีนะแบ็กซ้ายก็ได้เอสตูปีนานกลับมาขวาวอลแมนผู้รักษาประตูยังเป็นวาเบอร์เกนเหมือนเดิมสี่ตัวกลางนี่ถือว่า อาจจะไม่ได้ไม่ได้จี๊ดจ๊าดมากอ่าไม่ได้จี๊ดจ๊าดมากแต่ การเล่นก็อยู่ในจุดที่ใช้คำว่าคงเส้นคงวาไม่ว่าจะเป็นทางจาคอบเมอร์เดอร์อ่าแจ็คฮินเชลวูดมีฟาดี้หรือแม้กระทั่งคารุมิโตมาครับส่วนแดนหน้าเนี่ยเลือกใช้เป็นลูสเตอร์กับทางเดนนี่เวลเบกซึ่งในช่วงหลังเองไบรตันลูกทีมของทางเฮเซเรอร์เองเนี่ยมักใช้เป็น สี่ สี่ สอง อ่าอันนี้ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ ไบรตันเองค่อนข้างน่าสนใจครับเพราะว่าสี่นัดหลังล่าสุดเนี่ยไบรตันไม่ว่าจะเป็นนัดที่เจอลิเวอร์พูลสองนัดในบอลถ้วยแล้วก็พรีเมียร์ลีกรวมถึงนัดที่เจอนิวคาสเซิลเจอวูฟพวกเขาปรับมาเล่นเป็น สี่ สี่ สอง ห้านัดแล้วนะถ้าไม่นับนัดเจอลิเวอร์พูลเนี่ยต้องใช้คำว่าระบบ สี่ สี่ สอง ของไบรตันเองเก็บชัยชนะได้สองเสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครจะแพ้แค่ลิเวอร์พูลทีมเดียวเท่านั้นเองครับนัดที่ต้องใช้คำว่า เจอความเยี่ยมยอดนะ <laughs> ต้องใช้คำว่าเจอความเยี่ยมยอดของความนิ่งครับ แต่ตามจริงนัดนั้นไบรตันเล่นดี นัดล่าสุดที่ไบรตันพ่ายกับลิเวอร์พูล สองหนึ่ง เนี่ย คือไบรตันเล่นดีครับ แต่มันไม่คงเส้นคงวา แต่ไอตัวนิ่งเนี่ยคือลิเวอร์เนี่ยนะครับ โอ้โห เล่นนิ่งจนฝั่งตรงข้ามท้อต้องใช้คำว่าอย่างนี้เลยครับ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ย ชนะสเปอร์ ชนะนิวคาสเซิลเสมอวูฟแฮมตัน ถือว่าผลงานของไบรตันเวลาปรับมาเล่นเป็น สี่ สี่ สอง น่าสนใจครับ ส่วนของทางทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้เอง เอาสภาพความพร้อมของทีมเนี่ย ถ้าปัญหาอาการบาดเจ็บก็ยังมีรบกวนบ้างครับ โดยเฉพาะอาโรดี้เนี่ยยาวๆอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงรูเบนดิอาสมีปัญหากล้ามเนื้อแล้วก็แจ็คกิลิตแต่ตัวอื่นๆก็กลับมาแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นเจเรมี่โดกูหรือแม้กระทั่งอาเควินเดอะบรอยซึ่ง สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นของทางซิตี้เองก็ผู้รักษาประตูแอนเดอร์สันคู่เซนเตอร์กลับมาเป็นอาคันจี้กับทางอาเก้ครับ เพราะว่าอาเก้กลับมามีชื่อซ้ายกวาดิโอขวายังเป็นลิโก้เลวิสเพราะว่าวอลเกอร์นี่ยาวๆนะมิดฟิลด์ตัวกลางได้เควินเดอะบอยกลับมาก็จะเป็นเควินเดอะบอยโควาซิตแบร์นาโดไหมขวาโฟเดนหรือแซวินโยหรือโดกูมาติอัสนูนเยสคือพอคือกลายเป็นว่าซิตี้เองเนี่ยพอได้เควินเดอะบอยกลับมาตัวเดียวริมเส้นนักเตะเหลือเลยเออมันกลายเป็นอย่างนั้นเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับการขาดหายไปของทางโรดี้การขาดหายไปของเควินเดอะบอยมันทำให้เป๊ป กูดิโอล่าเองต้องขยับริมเส้นธรรมชาติหรือพวกหน้าลายเนี่ยมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ช่วยโควาซิตไม่ว่าจะเป็นแบร์นาโดซิลวาฟิลโฟเดนหรือแม้กระทั่งมาติอัสนูนเยสเองที่ในช่วงหลังก็ แล้วแต่อารมณ์ออกข้างบ้างเข้ากลางบ้างคือแล้วแต่เป๊ปจริงๆแต่พอได้เควินเดอะบอยกลับมาเนี่ยเควินเดอะบอยมันเหมือนเป็นเบอร์แปดยืนแล้วเขาใช้เบอร์หกตัวเดียวธรรมชาติอยู่แล้วครับซิตี้โควาซิตที่เหลือกลายเป็นริมเส้นเลยแต่คราวนี้แหละครับผมว่าซิตี้เองจะเริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางหน้าเป้าก็ยังเป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ในช่วงหลังเนี่ยมีทุกอย่างครับไม่มีอย่างเดียวคือโชคชะตา <laughs> ช่วงหลังต้องทำบุญหน่อยนะยิ่งในช่วงกลางสัปดาห์เองเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้เองเนี่ยคือโอกาสเยอะลูกโทษก็ได้แต่ฮาแลนด์วันที่มันไม่มาคือเข้าใจความหมายใช่ไหมคือวันที่มันไม่มาเนี่ยยิงจ่อๆก็ไม่เข้าครับแต่วันไหนที่มานะมึงตีลังกา scorpion kick ยังเข้าอ่ะถึงบอกฟุตบอลอะไรก็ไม่รู้ครับซึ่งถ้าดูจากสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมก็ต้องยอมรับว่าทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้มีโอกาสที่จะเก็บชัยชนะได้มากกว่าของทางไบรตันเป็นทีมที่เล่นดีเล่นสนุกครับแต่ปัญหาของไบรตันก็เหมือนนัดที่เจอกับลิเวอร์พูลนะครับพอเจอทีมใหญ่เนี่ยความคงเส้นคงวาแบบ เก้าสิบ นาทีเนี่ยไบรตันมักทำไม่ได้พวกเขาจะมีช่วงจังหวะที่เล่นดี มิโตมะมีช่วงจังหวะที่ลากได้เวลเบกเอยมิดฟิลด์คู่กลางอย่างฮินเชลวูดฟาดี้คือไบรตันจะมีจังหวะที่เล่นดีแต่ ข้อเสียคือมันไม่เล่นดีทั้งเกมไงมันจะเล่นได้ประมาณสักสามสิบนาที แล้วก็หายไปสามสิบมาเล่นได้สิบห้านาทีแล้วก็หายไปเลยอีกสิบห้านาทีซึ่งจุดไอ้ที่หายไปเนี่ยแหละครับมันเป็นจุดบอดที่ทำให้ไบรตันเองเนี่ยถือว่ามีสถิติการเสียประตูแบบนี้เสมอซึ่งอย่าลืมนะครับว่าไบรตันเองเป็นทีมที่ยิงได้ดีเกมบุกดีก็จริงนะครับแต่ไบรตันมีเปอร์เซ็นต์การเสียประตูค่อนข้างสูงต่อนัดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เลยนะนั่นหมายความว่าสิบนัดหลังสุดไบรตันมีโอกาสเสียสองลูกต่อเกมสูงมากแล้วเจอซิตี้อ่ะเข้าใจความหมายไหมแล้วเจอซิตี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าต้องดูว่าเกมรับของทางไบรตันเองจะเป็นยังไงนะเพราะว่าพอกลายเป็นทีมที่เสียประตูเยอะเนี่ย คืออย่าลืมนะครับว่าพอเสียประตูเนี่ยโอกาสชนะมันน้อยลงเข้าใจความหมายใช่ไหมอ่าพอเป็นอย่างนี้เนี่ยโดยส่วนตัวยังเชื่อว่าซิตี้เองจะ comeback กลับมาได้แล้วก็กดดันลิเวอร์พูลไปก่อนนะครับคราวนี้เราข้ามไปดูที่ลิเวอร์พูลเลยลิเวอร์พูลเตะในช่วงตีสามนะครับต้องใช้คำว่าใครไหวก็ไหว <laughs> น่าจะได้ดูเหมือนกันแหละลิเวอร์พูลเองเปิดบ้านเจอกับทางแอสตันวิลล่านะในช่วงตีสามซึ่งสภาพในตารางคะแนนเนี่ยเอาจริงๆก็ถือว่าเป็นทีมใหญ่ด้วยกันทั้งคู่เลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าก่อนเตะเองลิเวอร์พูลพวกเขาคือจ่าฝูง <laughs> จ่าฝูงสองสถาบันเลยนะเพราะว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเองก็เป็นจ่าฝูงอะไรมันจะหนาวขนาดนั้นส่วนแอสตันวิลล่าเองอยู่อันดับหกครับเตะสิบนัดมีสิบแปดคะแนนลิเวอร์พูลสิบนัดมียี่สิบห้าคะแนนต่างกันเจ็ดคะแนนก็ถือว่ายังไม่เยอะมากสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมก็ต้องใช้คำว่า feel บ้านใครบ้านมันอ่า feel บ้านใหม่บ้านมันในฤดูกาลที่แล้วแต่คู่นี้เนี่ยยิงกันเยอะทุกนัด ยิงกันเยอะทุกนัดนะเปอร์เซ็นต์กันยิงเกินสองลูกทุกนัดจริงๆครับคือยืนพื้นมีสองลูกทุกนัดนะครับก็ต้องดูครับว่าพอพอเป็นทีมที่ต้องเล่นบอลยุโรปด้วยกันทั้งคู่อ่าในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาลิเวอร์เองเล่นบอลยุโรปผลงานนี้ต้องใช้คำว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวครับคือกดเลเวอร์คูเซ่น สี่ศูนย์ ส่วนแอสตันวิลล่าไส้แตกโดนขับบูทพ่ายแล้วก็กลายเป็นมีมแบบใหญ่โตมโหฬารครับไทรอนมิงจับบอลในขอบเขตโทษไทรอนมิงคือคืออันนี้ก็ถือว่าน่าสงสารนะเพราะว่าไทรอนมิงบอกคือไม่ได้ลงสนามครับนึกว่าเพื่อนส่งให้มาเตะตรงนี้ก็เลยจับบอลซะเรียบร้อยแฮนด์บอลแล้วก็เป็นจุดจบเลย <laughs> บอกแพ้พ่ายให้กับขับบูทไป หนึ่งศูนย์ ครับสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมครับลิเวอร์พูลเองปัญหาอาการบาดเจ็บเนี่ยก็ต้องใช้คำว่าก็ยังเดิมๆครับโชต้า อาริซอนเบเกอร์ เอลเรียด เคียซ่า อ่า เคียซ่านี่ยาวๆเลยนะ ส่วนตัวอื่นค่อนข้างพร้อมครับ โดยเฉพาะแผง back four ผู้รักษาประตูคาเลเฮอร์ในช่วงหลังผลงานต้องใช้คำว่าดีจนลืมอาริซอนเบเกอร์เลย พูดได้คำนี้เลยครับ ส่วนคู่เซนเตอร์โกนาเต้ฟานไดซ้ายร็อบโบ ขวาเทียนอเล็กซานเดอร์อาโนสามตัวกลางปรับเปลี่ยนได้ต่อเนื่องครับ กาเวนเบิร์ก อ่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ เคอร์ติสโจนก็ได้ โดมินิกบอสไลน์ก็ได้คือสามมิดฟิลด์กับหนึ่งใช้คำว่าสายวิ่งพล่านคือสามารถ rotation กันได้นี่คือถือว่าเป็นจุดดีของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ครับว่าแดนกลางมันชดเชยได้แล้วมิติฟุตบอลต้องใช้คำว่าไม่เปลี่ยนแปลงแถมจะดีขึ้นด้วยนะถือว่าน่าสนใจครับส่วนสามตัวหน้าก็ต้องมาวัดใจครับว่าโมฮัมเหม็ดซาร่ายืนพื้นแน่นอนลุยดีอาร์ตกักโปนูเยส rotation กันเองคือสามตัวนี้คือใครลงก็ได้เข้าใจความหมายไหมกักโปลงผลงานก็ดีลุยดีอาร์ตก็ยิงอย่างต่อเนื่องนัดเจเลเวลเองนี่จัดแฮตทริกเลยส่วนดาวินนูนเยสเหมือนจะไม่มีอะไรครับแต่มีส่วนร่วมกับเกมแทบจะทุกนัดก็ถือว่าลิเวอร์เองกลายเป็นว่าในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยกลายเป็นทีมที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนแล้วทำให้ฟอร์มการเล่นน้อยที่สุดนะถ้าเทียบกับทีมหัวตารางด้วยกันไม่ว่าจะเป็นซิตี้อาร์เซนอลอ่าหรือว่าแมนยูเอ้ยแมนยูใช่หัวตารางหรือ <laughs> ไม่ใช่นะ ส่วนของทางแอสตันวิลล่าในช่วงหลังก็ต้องยอมครับว่าอ่า เขาเรียกอะไรอะลูกทีมของอูไนเอเมรี่ คือมันก็จะวนกลับไปทางเดิมก็คือ squad ทีมมันเริ่มไม่ไหวอะคือแอสตันวิลล่าถามว่าเป็นทีมที่เล่นดีไหมแอสตันวิลล่าเป็นทีมที่เล่นดีครับมี character ของฟุตบอล fast break ที่ชัดเจนระบบ สี่ สี่ สอง ที่สามารถสวิตช์มาเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง เวลาต้องการครองบอลแล้วกลับไปเป็นเกมสวนกลับใน สี่ สี่ สอง ของเวอร์ชันอูไนเอเมรี่เองเล่นได้ค่อนข้างดีครับเพราะอย่าลืมว่าอูไนเอเมรี่เองนัดไหนเนี่ยถ้าพวกเขามีเปอร์เซ็นต์การครองบอลหรือเป็นทีมที่เหนือกว่าเขาจะปรับเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง แล้วยืนหน้าเป้าเป็นวักกินตัวเดียวทันทีนะแต่ถ้านัดไหนพวกเขาเป็นรองเขาจะปรับเป็น สี่ สี่ สอง แล้วดันมอร์แกนโรเจอร์ไปยืนคู่กับวัตกินคืออันนี้คือจุดเด่นของอูไนเอเมรี่ที่สามารถ rotation และสวิตช์จังหวะได้ค่อนข้างดีครับแต่ปัญหาของแอสตันวิลล่าคือนักเตะมันมีแค่นี้เลยคือพอพอต้องเล่นสามนัดต่อสัปดาห์ติดต่อกันยาวๆมันเห็นได้ชัดเลยครับนักเตะหลายๆคนที่ไม่ใช่สายแบบเขาเรียกว่าบ้าพลังจัดๆอย่างพวกจอห์นแม็กกินอายูริเตเลมันอาร์มาโดโอนาน่าที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับจาคอบแรมซี่รวมถึงคู่หน้าอย่างวักกินแล้วก็มอร์แกนโรเจอร์เนี่ย คือมันไม่ไหวอ่ะคือมันยืนระยะไม่ได้อันนี้ชัดเลยนะมันยืนระยะไม่ได้แล้วตัวสำรองหลายๆตัวมัน ไม่ว่าจะเป็นลีออนไบลี่เอ่ยอ่าดูแรนเองก็คือก็ต้องยอมรับว่าเซตพวกนั้นเป็นนักเตะที่มักเล่นดีในการเป็นตัวสำรองแต่ไม่ใช่นักเตะที่สามารถยืนระยะ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงได้ก็ก็เนี่ยแหละครับคือเป็นจุดที่ที่แอสตันวิลล่าเอง จะจะใช้คำว่ามีปัญหาแบบนี้มา สองสาม ฤดูกาลก็ด้วย squad ของทีมแล้วก็งบประมาณในการทำทีมหลังก่อนหน้านี้ได้ลอสบาร์กลีย์มาแล้วผลงานโคตรดีเลยลอสบาร์กลีย์ลอสบาร์กลีย์ตอนที่เล่นลงมาเนี่ยแล้วแอสตันวิลล่าปรับมาเล่นเป็นมิดฟิลด์โฮสองตัวเอารอสบาร์กลีย์เป็นเขาเรียกว่าตัวขับเคลื่อนให้เตเลมันคอยคุมเนี่ยอุ้ยเล่นดีมากแต่เล่นดีไม่แป๊บเดียวครับไม่ไหวเจ็บเลย <laughs> เออแล้วเจ็บถูกตัวด้วยนะเพราะว่าฟุตบอลสมัยใหม่อย่างที่บอกนะหลายๆคนเนี่ยทราบอยู่แล้วครับว่า character ฟุตบอลสมัยใหม่ถ้ามิดฟิลด์คุณดีคุณมีชัยไปเกือบกว่าครึ่งอ่ะแล้วมิดฟิลด์ดันมาเจ็บกันนั้นครับคู่นี้ถ้าโดยส่วนตัวเนี่ยผมยังมองว่าเจ้าบ้านลิเวอร์พูลเองค่อนข้างดูดีแต่ อย่าลืมครับว่าอูไนเอเมรี่กับ สี่ สี่ สอง ของเขายังเป็นทีเด็ดคู่นี้ประมาทไม่ได้คือกลัวกินกันไม่ลงนะถ้าจะให้ฟันธงเนี่ยคู่นี้ผมออกว่าจบเสมอ สองสอง นี่เอาแบบมันๆเลยครับเตะตีสามมันต้องอย่างนี้แต่ถ้าเตะตีสามแล้วเหม่อศูนย์ศูนย์มันไม่ใช่เรื่องครับเดี๋ยวไปลุ้นกันอีกทีนะเออมันเป็นอะไรที่แบบเดาทางยากครับคือลิเวอร์พูลมันคงเส้นคงวาจนเราหาจุดอ่อนไม่ได้แต่ฟุตบอลมันชอบมีอะไรมากระชากเสมอ <laughs> แฟนลิเวอร์บอกจะดีสินะเอออ่ะส่วนคู่อื่นที่เตะในวันนี้เองก็มีหลายคู่ครับในช่วงสี่ทุ่มเองเนี่ยอ่ามีเบรนท์ฟอร์ดเจอบอร์นมัธ พาเลซเจอฟูลแลมนะเวสต์แฮมเอฟเวอร์ตันแล้วก็วูฟเจอเซาท์แฮมป์ตันวันนี้เองผมน่าจะได้บรรยายดึกยาวไปเลยนะตั้งแต่คู่ซิตี้ไบรตันแล้วก็ลิเวอร์ไปแอสตันวิลล่าส่วนคู่สี่ทุ่มเองอัปเดตผลเอาแล้วนอนพักผ่อนไปก่อนดีกว่าครับไม่งั้นนี่คู่ตีสามลิเวอร์ไม่มีเสียงแน่นอนนะครับจัดไปครับส่วนของทางเยอรมนีมีน่าสนใจครับเยอรมนีเองวันนี้เนี่ยอาถ่ายทอดสดผ่าน พี พี ที วี สามสิบหกเนี่ยเป็นบาเยิร์นมิวนิกเยือนซังเปาลีมีเลเวอร์เยือนโบคุมโอ้โหคู่นี้นี่สามเม็ดขึ้นทั้งสอง สองคู่แน่นอนครับสายยิงเยอะอยู่แล้วดอร์ทมุนด์โจไมก็เหมือนกันครับสายสายยิงเยอะเบเมนฮอตเซนคิวเหมือนกันเยอรมนีใครชนะไม่ชนะไม่รู้ครับแต่มั่นใจว่าสี่คู่เนี้ยยิงเกินสามลูกทุกคู่แน่นอน อย่างนั้นไปเลยเดี๋ยวไปเจอกันช่วงบรรยายสดครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามเช่นเคยครับพอนี่กับ อีซ้าย Studio คุยกันก่อนนะนอนพักผ่อน อุตส่าห์วันเสาร์แล้วยังบอลยังเตะตีสามอยู่ส่วนของพรุ่งนี้เองเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยวันนี้ยังไม่เตะเลยถามพรุ่งนี้พรุ่งนี้มีคู่ใหญ่หลายคู่นะไม่ว่าจะเป็นอ่าบิ๊กแมตช์อย่างเชลซีเจออาร์เซนอลแล้วก็โคตรทีมแห่งเกาะอังกฤษอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอเลสเตอร์อันนั้นเดี๋ยวค่อยจัดกันให้อีกทีของพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีจ้า บอลเตะดึกๆนะยิงเยอะไว้ก่อนจะได้ไม่ง่วงนะ